มาต่อกันที่ อี พี ที่ เจ็ด จากความเดิมตอนที่แล้ว ซีรีส์ก็ได้เฉลยแล้วนะคะว่าคิมอึนมินผู้หญิงที่นอนป่วยติดเตียงที่ซอนยุนมักจะไปเยี่ยมอยู่บ่อยๆแท้จริงแล้วเธอก็คือภรรยาของควันจีอุงและเป็นแม่ผู้บังเกิดเกล้าของซอนยุนนั่นเองย้อนกลับไปเมื่อหนึ่งชั่วโมงก่อนหน้านี้ซอนยุนแวะมาเยี่ยมมินฮยอกที่ห้องพักฟื้นพร้อมกับยื่นสมุดโน้ตของป้าแว่นให้เขาซึ่งนั่นก็เท่ากับว่าลูกชายของครอบครัวผู้ที่เสียชีวิตจากเหตุไฟไหม้ตัวจริงเขาคนนั้นก็คือมินฮยอกนั่นเองและภาพก็ตัดกลับมาที่ปัจจุบันมินฮยอกรับสมุดโน้ตมาจากซอนยุนด้วยความสงสัยก่อนจะมารู้ทีหลังว่าเจ้าของสมุดโน้ตเล่มนี้เป็นคนที่ทำให้พ่อแม่ของเขาต้องตายเขาค่อยๆเปิดอ่านคำสารภาพของป้าแว่นด้วยความขุ่นเคืองซึ่งระหว่างนั้นซอนยุนก็พูดขึ้นมาว่าเจ้าของสมุดโน้ตเล่มนี้เสียชีวิตไปแล้วก่อนที่เธอจะจากไปเธอยังคงภาวนาขอให้นายยกโทษให้มินฮยอกที่ได้ฟังก็ไม่พอใจเป็นอย่างมากเขาเขวี้ยงสมุดโน้ตเล่มนั้นทิ้งและตรงเข้าไปถามซอนยุนว่าเป็นอะไรกับป้าแว่นแกเป็นลูกของมันเหรอซอนยุนสะบัดมือออกและตอบว่าไม่ใช่พอดีว่าฉันมีเรื่องนิดหน่อยก็เลยขอยืมสมุดโน้ตเล่มนี้ไปตอนนี้ฉันเอามาคืนให้นายแล้วพอพูดจบเขาก็ก้มไปเก็บสมุดโน้ตมาให้มินฮยอกก่อนจะจากไปซอนยุนได้พูดทิ้งท้ายไว้ว่านายก็เหมือนกับฉันนั่นแหละมินฮยอกและภาพก็ตัดมาที่ห้องพักฟื้นของคิมอึนมินซอนยุนเดินเข้าไปนั่งใกล้ๆผู้เป็นแม่ก่อนจะหวนนึกถึงวันที่พ่อเสียชีวิตตอนนั้นพ่อของเขาถูกสังคมตราหน้าว่าเป็นผู้กระทำผิดสุดเหี้ยมที่ทำร้ายเด็กซอนยุนรู้สึกเจ็บปวดมากเมื่อได้ยินคำนั้นเขาพยายามอดทนต่อเสียงวิพากษ์วิจารณ์มาโดยตลอดแต่สุดท้ายก็ไม่วายถูกเพื่อนที่โรงเรียนพากันล้ออีกจนได้ว่าเป็นลูกของผู้กระทำผิดสุดเหี้ยมโหดบาดแผลที่ทำให้เจ็บปวดในวันนั้นซอนยุนยังคงจำฝังใจมาจนถึงทุกวันนี้เขาค่อยๆเอื้อมมือไปจับมือแม่ก่อนจะพูดออกมาว่ารอก่อนนะครับแม่เดี๋ยวทุกอย่างก็จบลงแล้วตัดภาพมาที่นางเอกก่อนหน้าที่เธอจะเข้าไปทานข้าวกับสามีเธอบังเอิญเจอกับนักจิตวิทยาที่หน้าร้านอาหารนักจิตวิทยาถามเธอว่าเป็นยังไงบ้างเจอผู้รอดชีวิตจากเหตุไฟไหม้ตอนนั้นหรือยังนางเอกตอบกลับไปว่าเจอตัวแล้วทั้งคู่เมาท์มอยเรื่องนั่นนี่ตามปกติแต่แล้วนางเอกก็ต้องมาสะดุดกับคำถามที่อีกฝ่ายถามเธอว่าคุณได้เอาสมุดโน้ตให้เขาไหมคะนางเอกจำได้ว่าก่อนหน้านี้เธอไม่เคยบอกเรื่องสมุดโน้ตกับนักจิตวิทยาเลยแล้วนักจิตวิทยาสาวเธอไปรู้เรื่องนี้มาจากไหนกันในระหว่างที่นางเอกกำลังนั่งครุ่นคิดเรื่องนี้เธอก็หยิบข้อมูลเก่าๆของซอนยุนมาอ่านไปด้วยและเธอก็ต้องเอะใจเพราะข้อมูลที่เธอได้มาจากนักจิตวิทยาสาวดูเหมือนจะมีอะไรไม่ชอบมาพากลนางเอกบ่นพึมพำกับตัวเองว่าซอนยุนนายเป็นใครกันแน่นะในเวลาเดียวกันซอนยุนที่นางเอกกำลังสงสัยก็มาพบนักจิตวิทยาที่ห้องทำงานเช้าวันต่อมาซอนยุนส่งข้อความมาหานางเอกรัวๆทว่านางเอกกลับเลือกที่จะไม่อ่านสามีเห็นดังนั้นเลยถามนางเอกกลับไปว่าใครส่งข้อความมาหาเธอนางเอกตอบกลับไปว่าคนที่เพื่อนฉันฝากให้ฉันตามหาน่ะสามีได้ยินแบบนั้นเลยถามต่อว่าคุณเอาสมุดโน้ตเล่มนั้นให้เจ้าตัวไปแล้วนี่แล้วคุณยังกังวลเรื่องอะไรอีกนางเอกอ้างว่าบาดแผลที่ซอนยุนเจอมันเป็นบาดแผลที่ค่อนข้างใหญ่สำหรับเขาเธอก็เลยแอบเป็นกังวลเรื่องเขานิดหน่อยสามีเข้าใจและรับรู้ว่านางเอกเป็นห่วงซอนยุนแต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ไม่อยากให้นางเอกไปยุ่งกับซอนยุนมากนักเพราะซอนยุนดูไม่ค่อยน่าไว้ใจเท่าไหร่ตัดภาพมาที่ซูจินเธอแวะมาเยี่ยมแม่ของซอนยุนที่โรงพยาบาลและระหว่างนั้นเธอก็บังเอิญเจอกับแทโฮ ที่เพิ่งจะเอาหัวโขกกับรถขนของไปหมาดๆแทโฮบ่นกับซูจินว่าเขายังไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยเพิ่งจะออกมาจากห้องผ่าตัดเมื่อกี้ซูจินได้ยินดังนั้นเลยเอาขนมที่เธอซื้อมาให้เขาซะหวังจะให้เขาได้กินอะไรรองท้องก่อนทำงานต่อถ้าว่าฝั่งแทโฮกลับไม่คิดแบบนั้นเขาคิดว่าซูจินต้องมีใจให้เขาแน่ๆเขาก็เลยถ่ายรูปคู่กับขนมนั่นและส่งข้อความไปหยอดซูจินหนึ่งกลุ่มขอบคุณสำหรับขนมรูปหัวใจด้วยนะครับไว้คราวหน้าผมจะเลี้ยงข้าวคืนคุณนะทางฝั่งซูจินเธออ่านข้อความของแทโฮแล้วแต่เธอไม่ตอบกลับใดๆทั้งสิ้นจากนั้นเธอก็ทักไปบอกซอนยุนว่าภารกิจมาเยี่ยมแม่ของเขาที่โรงพยาบาลสำเร็จแล้วนะคราวหน้าถึงคิวของเราแล้วเราไปเดทด้วยกันเถอะซอนยุนตัดภาพมาที่สามีนางเอกเขามาพบสายสืบอีที่ร้านอาหารเพื่อคุยเรื่องเบาะแสคนที่ส่งภาพถ่ายมาให้นางเอกซึ่งระหว่างที่พวกเขาคุยกันซอนยุนก็แอบมองสถานการณ์อยู่ไกลๆด้วยสายสืบอียื่นรูปซอนยุนให้สามีนางเอกดูพร้อมกับบอกว่าซอนยุนทำงานให้กับนายกเทศมนตรีคิมจุนเขาเป็นช่างภาพมืออาชีพคอยจัดการล้วงด้านมืดของคู่แข่งให้กับนายกเทศมนตรีคิมจุนพอสามีนางเอกได้ยินแบบนั้นเขาเลยสงสัยว่าเป็นฝีมือซอนยุนหรือเปล่าที่ถ่ายรูปเขาตอนจูบกับชู้รักและก็ส่งรูปนั่นไปให้นางเอกพี่ว่านี่เป็นคำสั่งของคิมจุนไหมสายสืบอีบอกว่าเขาไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ต้องจับตาดูซอนยุนไปเรื่อยๆก่อนถึงจะรู้และภาพก็ตัดมาที่ห้องปริศนาห้องหนึ่งที่ข้างในมีแต่รูปนางเอกและสามีเธอเต็มไปหมดซึ่งเจ้าของห้องก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเขาคนนั้นก็คือซอนยุนนั่นเองหลังจากซอนยุนได้เบาะแสใหม่ของสามีนางเอกแล้วเขาก็จัดการส่งเบาะแสพวกนั้นให้เลขาสาวส่วนเลขาสาวก็มอบรางวัลให้เขาตามปกติถ้าว่าครั้งนี้น่าแปลกเพราะซอนยุนขอเงินตอบแทนมากกว่าที่เคยนั่นเลยทำให้เลขาสาวสงสัยว่าเขาจะเอาเงินจำนวนมากขนาดนั้นไปทำอะไรเลขาสาวพยายามหาคำตอบจากซอนยุนแต่ซอนยุนก็ไม่ยอมพูดความจริงออกไปตัดภาพมาที่มินฮยอกเขาได้รับแจ้งจากเจ้าหนี้ว่ามีคนจ่ายหนี้ให้เขาหมดแล้วและคนที่จ่ายหนี้ให้เขาก็คือซอนยุนไม่นานซอนยุนก็ปรากฏตัวต่อหน้าเขาพร้อมกับเอกสารการชำระหนี้ในมือเขายื่นเอกสารฉบับนั้นให้มินฮยอกและพูดทิ้งท้ายก่อนจะจากไปว่านายเลิกเล่นการพนันซะนะตัดภาพมาที่นางเอกเธอมาหาเบาะแสของซอนยุนเพิ่มเติมที่บริเวณหลุมฝังศพของผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุไฟไหม้ซึ่งในระหว่างนั้นซอนยุนก็โทรมาชวนเธอไปกินข้าวด้วยกันเขาบอกว่าตอนนี้เขาอยู่ที่ร้านพูรือเนบมนางเอกได้ยินแบบนั้นก็ตกใจมากเพราะนั่นเป็นร้านของแม่เธอวินาทีนั้นนางเอกเริ่มสัมผัสได้ถึงความไม่ปลอดภัยเธอก็เลยตัดสายซอนยุนทิ้งซะทางฝั่งของซอนยุนพอเขาเห็นว่านางเอกไม่มาเขาเลยเดินไปร่ำลาแม่นางเอกจากนั้นก็ขอตัวกลับบ้านก่อนทางด้านของนายกเทศมนตรีคิมจุนเขาลงพื้นที่ทำกิจกรรมกับประชาชนหวังจะเรียกร้องให้คะแนนเสียงของตัวเองเพิ่มขึ้นหลังจากเสร็จภารกิจตรงนี้แล้วเขาก็โทรเรียกให้สามีนางเอกมาพบที่ร้านอาหารพอสามีนางเอกไปถึงที่นั่นเขาก็เปิดฉากถามนายกเทศมนตรีคิมจุนเลยว่าเรียกเขามาที่นี่มีธุระอะไรนายกเทศมนตรีคิมจุนตอบกลับไปว่าเขาอยากให้สามีนางเอกมาทำงานให้เขาคุณคงเบื่อกับการเป็นผู้ประกาศข่าวเต็มทีแล้วลองเปลี่ยนบรรยากาศดูหน่อยดีไหมสามีนางเอกรีบปฏิเสธไปทันทีเพราะเขารู้ว่านี่เป็นแผนของนายกเทศมนตรีคิมจุนที่หวังจะสกัดไม่ให้เขาเปิดโปงความเน่าเฟะของตนขอบคุณสำหรับข้อเสนอดีๆนะครับแต่คุณเก็บข้อเสนอพวกนั้นเอาไว้เองเถอะพอพูดจบสามีนางเอกก็เดินหันหลังเตรียมจะจากไป ทว่าระหว่างนั้นนายกเทศมนตรีคิมจุนก็ได้พูดบางอย่างขึ้นมาว่าผู้อำนวยการคังซูโฮคุณจะต้องกลับมาหาผมอย่างแน่นอนผมมั่นใจทันทีที่สามีนางเอกกลับไปนายกเทศมนตรีคิมจุนก็สั่งให้เลขาสาวเอารูปสามีนางเอกที่ซอนยุนถ่ายได้มาให้เขาดูและเขาก็ต้องตกใจเมื่อรู้ว่าสายสืบอียังคบหาสมาคมกับสามีนางเอกอยู่ความสัมพันธ์ของสองคนนี้มันช่างแน่นแฟ้นซะจริงๆแฮะทางด้านของสามีนางเอกพอเขาเดินออกมาได้ครึ่งทางเขาก็หวนนึกถึงตอนที่เขาคุยกับสายสืบอีก่อนหน้านี้เขาบอกกับสายสืบอีว่าที่เขาอดทนมาจนถึงตอนนี้ได้ก็เพราะนายกเทศมนตรีคิมจุนเนี่ยแหละถ้าไม่ใช่เพราะนายกเทศมนตรีคิมจุนคนที่ทำร้ายลูกเขาคงได้รับโทษอย่างสาสมไปแล้วและนางเอกก็คงไม่ต้องมาเจอเรื่องเลวร้ายแบบนี้ตอนนั้นผมทำอะไรไม่ได้เลยเพราะผมไม่มีอำนาจมากพอแต่ตอนนี้ผมจะสู้จนถึงที่สุดสายสืบอีเตือนสามีนางเอกว่าจะจัดการฝ่ายตรงข้ามไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยมันสารเลวยิ่งกว่าอะไรนายก็รู้นายจะรับมือกับคนอย่างนั้นได้หรอที่พวกเราตกงานกันไปพักหนึ่งก็เป็นเพราะพวกเราพยายามเปิดโปงความเน่าเฟะของมันเนี่ยแหละสามีนางเอกตอบกลับไปว่าตอนนั้นพวกเขายังอ่อนหัดเกินไปเสร่อไปโจมตีศัตรูโดยที่ไม่มีไพ่ตายแต่คราวนี้สามีนางเอกมั่นใจมากว่าจะต้องจัดการนายกเทศมนตรีคิมจุนได้แน่เพราะเขามีหลักฐานสำคัญที่เกี่ยวข้องกับการลักลอบทำธุรกิจสีเทาที่เมียน้อยของนายกเทศมนตรีคิมจุนเป็นคนทำสายสืบอีถามสามีนางเอกย้ำอีกครั้งว่าเขามีหลักฐานพวกนั้นจริงๆใช่ไหมสามีนางเอกก็บอกว่าใช่ตอนนี้เขารวบรวมหลักฐานใกล้จะครบแล้วผมไม่สนหรอกว่าทุกอย่างจะพังทลายลงไหมแต่ผมจะทำทุกวิถีทางเพื่อขัดขวางไม่ให้คิมจุนเป็นประธานาธิบดีพี่ต้องช่วยผมด้วยนะครับและภาพก็ตัดกลับมาที่ปัจจุบันจังหวะที่สามีนางเอกกำลังเดินกลับไปที่รถทันใดนั้นซอนยุนก็ปรากฏตัวต่อหน้าเขาสามีนางเอกเห็นแบบนั้นก็จำได้ในทันทีว่าผู้ชายที่เดินสวนเขาไปเมื่อกี้คือคนเดียวกันกับที่สายสืบอีเอารูปให้เขาดูทางด้านของนายกเทศมนตรีคิมจุนที่เขาเรียกซอนยุนมาพบในวันนี้ก็เพื่อจะถามไถ่ชีวิตความเป็นอยู่ของเขาย้อนกลับไปวันงานศพของพ่อซอนยุนในวันนั้นนายกเทศมนตรีคิมจุนก็มาร่วมไว้อาลัยด้วยเขารู้สึกสงสารซอนยุนมากที่ต้องเสียพ่อไปตอนที่อายุยังน้อยๆเพื่อเห็นแก่มิตรภาพที่ผ่านมาเขาเลยให้สัญญากับควันจีอุงที่ตายไปแล้วว่าเขาจะทำหน้าที่เป็นพ่อให้ซอนยุนเองและภาพก็ตัดกลับมาที่ปัจจุบันนายกเทศมนตรีคิมจุนบอกซอนยุนว่ากลับไปเรียนแพทย์เหมือนแต่ก่อนเถอะเดี๋ยวเขาจะจ่ายค่าเล่าเรียนให้เองที่นายกเทศมนตรีคิมจุนทำแบบนี้เพราะเขาหวังดีกับซอนยุนเขาอยากให้ซอนยุนมีอนาคตที่ดีถ้าว่าซอนยุนกลับปฏิเสธความช่วยเหลือของเขาเขาเลยเอาเรื่องแม่ของซอนยุนมาอ้างหวังจะให้ซอนยุนเปลี่ยนใจกลับไปเรียนถ้าแม่นายรู้ว่านายเป็นแบบนี้นายคิดว่าเธอจะภูมิใจหรอซอนยุนตอบกลับไปว่าคุณจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้แม่ผมแล้วแค่นั้นมันก็มากเกินพอแล้วครับถึงแม้ซอนยุนจะพูดแบบนั้นแต่นายกเทศมนตรีคิมจุนก็ยืนยันคำเดิมว่าอยากให้ซอนยุนกลับไปเรียนแพทย์นายอย่ามัวไปเสียเวลากับศัตรูที่ทำให้พ่อแม่ของนายเป็นแบบนี้เลยนายอย่าคิดว่าฉันไม่รู้นะว่านายกำลังทำอะไรอยู่ถ้าฉันได้เป็นประธานาธิบดีเมื่อไหร่ฉันจะทวงความยุติธรรมคืนให้นายเองเพราะงั้นอย่าทำอะไรโง่ๆเลยเชื่อใจฉันเถอะนะ เวลาต่อมานางเอกมาหาซอนยุนที่โรงซ่อมรถพร้อมกับเฉลยว่าร้านอาหารที่ซอนยุนไปกินมาเป็นร้านอาหารของแม่เธอเองพอซอนยุนได้ยินแบบนั้นเขาก็ไม่มีท่าทีว่าจะตกใจเลยแถมยังถามนางเอกคืนกลับไปอีกว่าผมชวนคุณไปที่ร้านทำไมคุณไม่ไปทำไมคุณถึงมาที่นี่แทนล่ะนางเอกอ้างว่าร้านแม่ของเธออยู่ไกลเกินจากนั้นนางเอกก็พูดเรื่องสุสานขึ้นมาอีกเธอบอกว่าก่อนหน้านี้เธอไปที่หลุมฝังศพของพ่อแม่ซอนยุนมาเธออ้างว่าที่เธอไปที่นั่นเพราะเธออยากไปขอโทษพวกเขาพอพูดจบนางเอกก็ลุกขึ้นเตรียมจะจากไปแต่ซอนยุนก็พูดสวนขึ้นมาว่าทำไมไม่ยอมอ่านข้อความที่ผมส่งไปให้นางเอกไม่ยอมตอบคำถามในส่วนนั้นนั่นเลยทำให้ซอนยุนรู้สึกร้อนรนใจเป็นอย่างมากตัดมาช่วงค่ำๆนางเอกกลับไปเยี่ยมแม่ที่บ้านและเธอก็ได้เจอกับยูริที่มารอทานข้าวเย็นพร้อมกับแม่เหมือนกันนางเอกเนียนๆถามแม่ว่าวันนี้มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าแม่ตอบกลับไปอย่างไวว่ามีสิก็เรื่องที่ลูกสาวทั้งสองมาทานข้าวกับแม่ไงเมื่อนางเอกรู้ว่าซอนยุนไม่ได้มาสร้างเรื่องอะไรที่นี่เธอก็รู้สึกโล่งใจขึ้นมาทันทีทันใดหลังจากสองแม่ลูกพูดคุยกันเสร็จพวกเขาก็มานั่งกินข้าวด้วยกันอย่างมีความสุขในขณะที่บรรยากาศกำลังเป็นไปด้วยดีทันใดนั้นสามีของนางเอกก็ปรากฏตัวขึ้นแม่เห็นดังนั้นเลยเรียกเขามากินข้าวด้วยในระหว่างที่ทุกคนกำลังกินข้าวนางเอกก็สังเกตว่าสามีของเธอกับยูริไม่คุยกันเลยด้วยความที่เธอสงสัยเธอเลยถามทั้งคู่ว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมพวกคุณสองคนไม่คุยกันเลยล่ะสามีนางเอกกำลังจะเอ่ยปากตอบแต่ยูริก็พูดสวนขึ้นมาว่าฉันโกรธที่คุณซูโฮทำพี่ร้องไห้ฉันก็เลยไปต่อว่าเขาถึงที่บ้านพอนางเอกรู้เหตุผลทั้งหมดเธอก็อดที่จะขำออกมาไม่ได้เวลาต่อมาหลังจากสามีและนางเอกกลับมาถึงบ้านสามีก็เอ่ยปากขอโทษนางเอกอีกครั้งที่เขาไม่ยอมพูดออกไปตรงๆว่าเป็นอะไรเพราะเขากลัวว่านางเอกจะเป็นห่วงนางเอกบอกว่าไม่ต้องขอโทษเธอหรอกพอพูดจบเธอก็เดินเข้าไปกอดให้กำลังใจสามีพร้อมกับบอกว่าขออยู่แบบนี้ไปอีกสักพักนะตัดมาช่วงดึกๆนางเอกรู้สึกนอนไม่ค่อยหลับเลยหยิบภาพถ่ายใบนั้นขึ้นมาดูอีกครั้งและมันก็ทำให้เธอสงสัยขึ้นมาอีกว่าทำไมภาพถ่ายใบนั้นไม่ยอมถ่ายติดหน้าผู้หญิงเช้าวันต่อมานักจิตวิทยาไปหาซูจินที่ชมรมพร้อมกับเล่าว่าเมื่อวานซอนยุนไปหาเธอที่ทำงานและเอาแต่ถามเรื่องของเด็กที่ประสบเหตุไฟไหม้ซูจินได้ยินแบบนั้นก็ไม่พอใจเป็นอย่างมากเธอบ่นว่าพักเนี้ยซอนยุนกับนางเอกเอาแต่ยุ่งกับเรื่องพวกนี้ไม่รู้ว่าเพราะอะไรนักจิตวิทยาตอบกลับไปว่าอาจเป็นเพราะทั้งคู่มีแผลใจคล้ายๆกันซูจินรีบแย้งอย่างไวว่าเธอก็มีแผลเหมือนกันเธอโวยวายออกนอกหน้าจนนักจิตวิทยาจับได้ว่าเธอรู้สึกยังไงกับซอนยุนซูจินฉันหวังว่าเธอจะไม่ทำอะไรคุณซูฮยอนนะคุณซูฮยอนเขาเป็นคนดีซูจินปฏิเสธไปอย่างไวว่าไม่ผู้หญิงคนนั้นร้ายกับซอนยุนค่ะถ้าเธอร้ายกับซอนยุนก็เท่ากับว่าร้ายกับหนูด้วยตัดภาพมาที่นางเอกนักข่าวสาวส่งข้อความมาบอกเธอว่าตอนนี้เธอติดต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เป็นเจ้าของคดีแม่ของซอนยุนได้แล้วพอนางเอกได้ข้อมูลติดต่อของตำรวจรายนั้นเธอก็รีบตรงไปหาเขาที่โรงพักและนางเอกก็ได้เบาะแสเพิ่มเติมจากตำรวจว่าลูกชายของคิมอึนมินพยายามยื่นคำร้องเพื่อขอความเป็นธรรมให้กับแม่ของเขาแถมเขายังโพสต์อะไรแบบนี้ลงบนโซเชียลอีกนางเอกได้ยินแบบนั้นก็ไม่รอช้ารีบตามไปสืบต่อทันทีว่ามีใครโพสต์อะไรทำนองนี้ลงบนโซเชียลไหม พอสืบไปสืบมาก็ไปเจอกระทู้ดังกล่าวเข้านางเอกค่อยๆเลื่อนอ่านคอมเมนต์ทุกบรรทัดก่อนจะไปช็อกกับคอมเมนต์หนึ่งที่เม้นว่าผมก็เป็นนักศึกษาแพทย์เหมือนกันเดี๋ยวจะช่วยลงชื่อในคำร้องให้อีกคนนะวินาทีที่นางเอกเห็นประโยคนั้นคนแรกที่เธอนึกถึงเลยก็คือซอนยุนเพราะเขาเคยช่วยปั๊มหัวใจให้กับคิมอึนมินซึ่งลักษณะและท่าทางตอนที่เขาช่วยไม่เหมือนกับคนธรรมดาทั่วไปเลยแต่เหมือนคนที่มีทักษะในการช่วยเหลือคนนั่นเลยทำให้นางเอกสงสัยว่าลูกชายของคิมอึนมินที่เธอกำลังตามหาคือซอนยุนหรือเปล่าเพื่อที่จะหาเบาะแสเรื่องนี้เพิ่มเติมนางเอกเลยไปถามแทโฮที่โรงพยาบาลว่าเขาพอจะรู้จักซอนยุนไหมซึ่งคำตอบของแทโฮก็ทำให้นางเอกตกใจมากเพราะเขาบอกว่าเขารู้จักซอนยุนเจ้านั่นเป็นรุ่นน้องของผมที่โรงเรียนแพทย์ครับตอนแรกนางเอกยังไม่ปักใจเชื่อเท่าไหร่จนกระทั่งเธอได้มาเห็นรูปของควอนจีอุงที่ยืนกับเด็กคนหนึ่งบนป้ายที่โรงเรียนแพทย์ซึ่งเด็กคนนั้นเป็นคนเดียวกันกับที่อยู่บนสร้อยที่นางเอกเจอตอนไปเยี่ยมซอนยุนที่โรงซ่อมรถก่อนหน้านี้นางเอกก็เลยเชื่อเลยว่าซอนยุนเป็นลูกของควอนจีอุงและคิมอึนมินจริงๆตัดภาพมาที่ซอนยุนเขาได้รับข้อความจากนางเอกว่าออกมาเจอกันข้างนอกหน่อยสิทันทีที่สิ้นเสียงประโยคนี้ภาพก็ได้ย้อนกลับไปตอนที่นางเอกพิจารณาคดีตอนนั้นนางเอกให้การกับศาลว่าถึงแม้สิ่งที่เธอทำลงไปมันจะผิดแต่ถ้าย้อนเวลากลับไปได้เธอก็ยังเลือกที่จะทำแบบนั้นเหมือนเดิมนางเอกพูดประโยคนั้นออกมาด้วยความเครียดแค้นโดยที่เธอไม่รู้ว่าตอนนั้นซอนยุนก็นั่งฟังอยู่ในศาลเหมือนกันการตัดสินใจของนางเอกในครั้งนั้นจึงเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ซอนยุนรู้สึกแค้นเธอเพื่อที่จะเอาคืนนางเอกที่ฆ่าพ่อเขาซอนยุนเลยแอบติดตามนางเอกไปทุกที่ไม่ว่าเธอจะทำอะไรอยู่ที่ไหนซอนยุนจะรู้ความเคลื่อนไหวของเธอทุกอย่างพอนางเอกพ้นโทษออกมาแล้วซอนยุนก็เริ่มแผนการที่เขาเตรียมเอาไว้โดยเริ่มจากการเข้าไปตีสนิทกับนางเอกจากนั้นก็ทำตัวให้ดูเหมือนเป็นคนสำคัญของนางเอกเพื่อที่นางเอกจะได้ตายใจซอนยุนวางแผนทุกอย่างไว้เป็นอย่างดีทว่าสุดท้ายนางเอกดันมารับรู้แผนการของเขาทั้งหมดเรื่องราวต่อจากนี้จะเป็นอย่างไรจะมีอะไรมาแกล้งพวกเราอีกไหมรอติดตามกันต่อใน อี พี หน้านะคะสำหรับวันนี้แอดขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ